เอาแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทำคลิป ของ quest ที่มีชื่อว่า คุณก็รู้ว่าใครสอบถามฮิเมโกะเกี่ยวกับ ข่าวลือในสถานีอวกาศมา ฮิเมโกะนะฮะเรามาคุยกัน อืม กลับมาเร็วขนาดนี้เชียว พอดีว่าเราผ่านมัน ไปด้วยดี เลยกลับ มาบ้านซะหน่อย พวกเราเกือบจะกลับมาไม่ได้แล้ว อ่า ถ้าทางโลกนี้จะอันตรายมากสินะ ตั้งแต่ Astral Express เริ่มออกเดินทาง ทุกโลกก็เต็มไปด้วยสิ่งปนเปื้อนจากเทพดารา ก็มีปัญหาแบบนี้กันทั้งนั้น ก่อนพวกเธอ อ่า ก่อนพวกเธอสามคนจะขึ้นรถไฟมา ฉันกับเวน และเพื่อนอีกคนเราได้เดินทางไปด้วยกัน ตอนนั้นเป็น อ่า ก็เป็นเหมือนแบบนี้เลย เราเริ่มออกบุกเบิกไปยังโลกใหม่ๆ เราได้เข้าใกล้ อ่า อะไร สเตรอน และเปิดเส้นทาง กันไปทีละเล็กทีละน้อย ความเข้าใจผิดที่เกิดจากการสื่อสาร เจตนาร้ายที่เกิดจากความแตกต่างทางวัฒนธรรม รวมถึงศัตรูที่ชั่วร้ายความยากลำบากน่ะ ไม่มีอะไรมากไปกว่าสิ่งเหล่านี้หรอก แต่มันก็ย่อมมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นตลอด สู้ๆแล้วกันนะซีโร่ ไม่เคยได้ยินเธอพูด ถึงเรื่องพวกนี้มาก่อนเลย อยากฟังเธอเล่าเรื่องในอดีตจัง นายยังมีเรื่องสำคัญต้องไปจัดการนะ ฉันน่ะระหว่างรถไฟหยุดจอด ก็มีงานยิบย่อย อย่างการดูแลรักษาซ่อมแซมที่ต้องทำเหมือนกัน เจ๊ให้เป็นช่างเครื่องอะแต่งตัวอย่างเงี้ยเจ๊เป็นช่างเครื่องเหรอเนี่ย รอจบเรื่องของโรคนี้แล้ว พวกเรา ก็จะได้พักกันสักหน่อย ถ้านายยังสนใจแล้วก็ ก็ค่อยมาหาฉันละกัน บอกสิ่งที่เกิด ขึ้นในกลุ่มแชท
<laughs>
อ่ะกลุ่มแชทไหนเนี่ย
所長って本当に大変な仕事ね。
ตำแหน่งหัวหน้านักวิจัยของแอสตาไม่ได้เป็นกันง่ายๆจริงๆเลย
アスターもよく頑張ってると思うわ。何しろレギオンの騒ぎが終わったばかりだっていうのに、
ทั้งที่ที่กองทัพจากไป
そんなデマを漏らすなんて。
ก็มีข่าวลือตามมา อ๋อ อันนี้คือ
こういうのも
ไอ้กลุ่มแชทที่พูดว่าแอสตาเหมือนกับ
内弁慶っていうのかしら。仲間には強気なんだから。
คอร์รัปชันใช่ป่ะ ประโยคนั้นว่ายังไงนะ เวลาจัดการศัตรู ภายนอกฉันจะไหลไปตามน้ำ แต่เมื่อการอ่าแต่เมื่อจัดการกับเรื่องภายใน ฉันจะใช้ หมัดหนัก
これがヘルタの社風なんでしょうね。
วัฒนธรรมขององค์กรเฮอร์ต้าน่ะ ดูท่าทางเธอจะอารมณ์ดีอยู่นะ ผู้ประกอบการต้องมีวัฒนธรรมองค์กรของตัวเอง
そんな。
ことないわよ。
จะเป็นไปได้ยังไงกัน
だってすごくおも
ถึงยังไงก็เป็น
厄介な状況なんだから。
สถานการณ์ที่น่าปวดหัว
ねえ、この件に首を突っ込む気なの？
เฮโร่นายคิด จะเข้าไปยุ่งกับเรื่องนี้เหรอ อันที่จริงฉันก็แค่อยากทำอะไรสนุกๆน่ะ ฉันอยากจะช่วยแอสตาน่ะ
そうね。
อืมจริงๆแล้วข่าวลือแบบนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับเรา
私たちには関係のない噂だけど、見て見ぬふりをするわけにはいかないわ。
แต่มันเกี่ยวกับชื่อเสียงของแอสตา
アスターの評判に関わるのに
ซึ่งการ ทำ
放っておくなんて、
ไม่รู้ไม่ชี้นั้นไม่ใช่สไตล์ของผู้มาเยือนนิรนามสินะ
七死人もすることじゃないもの。ちなみに
การจัดการกับปัญหาแบบนี้มักไม่ยากหรอก
こういうことはすぐに解決できるわ。これ以上話が広まらないように
ผู้คนก็แค่สนใจใน
噂を流した人を突き止めればいいの。
ดราม่าโดยไม่สนข้อเท็จจริงสิ่งที่เราต้องการก็แค่
大衆は事実ではなくドラマに興味があるだけだから、
หยุดข่าวลือไม่ไม่ให้แพร่กระจายไป
苦労して真実を明らかにする必要はないのよ。
และไม่จำเป็นต้องเปิดเผยความจริงอะไรดังนั้น แทนที่จะพยายามแก้ปัญหาแก้ข่าวลือ ฉันว่าเรามาตามหาว่าใครเป็นคน สร้างข่าวลือนี่จะดีกว่า คำแนะนำของฮิเมโกะ นี่เฉียบแหลมเหมือนเดิมเลย กำจัดคนที่สร้างปัญหาใช่ไหม
あら、嬉しいことを言ってくれるのね。
นายนี่ช่างพูดจริงๆ
私には
ฉันมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งว่ากันว่า
この宇宙ステーションで彼女が知らないゴシップはないと言われている友人がいるの。
สถานีอวกาศแห่งนี้ ไม่มีข่าวซุบซิบอะไรที่เธอไม่รู้อ๋ออยากจะเจอเธอคนนั้นจังเลยนะครับ สายเม้ามอยนะ เพื่อนคนนั้นเป็นคือตัวเธอเองนั่นหรือเปล่า ฉันไม่ยักรู้ว่าฮิเมโกะชอบซุบซิบกับเขาด้วย
その友人が私自身ってオチはないわよ。
อย่างแรกคือเพื่อนคนนั้นไม่ใช่ฉัน
それに
อย่างที่สองคือ
私はゴシップが聞きたくてその子と友達になったわけじゃないわ。
ฉันไม่ใช่ เอ่อฉันไม่ได้คบเพื่อนเอาไว้นินทาชาวบ้านหรอกนะ
ただ彼女は何でも知ってるから、
เพื่อนฉันคนนั้นแค่เป็นคนค่อนข้างรอบรู้
ひょっとしたら何か情報を得られるかもしれないって思ったの。
ฉันเลยคิดว่าบางทีเธออาจจะพอมีเบาะแสอะไรบ้างน่ะ
この時間だったら彼女はこっそり科室を抜け出しているはずよ。
ในเวลาแบบนี้ ฉันว่าเธอจะต้องโดดงานไปแอบอู้อยู่นอกห้องทำงานแน่ๆ
でも実は彼女の本名を知らないの。
ฉันไม่รู้ชื่อจริงๆของเธอ
知っているのは
รู้แค่ว่าเธอเรียกตัวเองว่าเจ้าของ
彼女がゴシッパーを自称しているということだけよ。
สวนเผือก อะไรเนี่ย เจ้าของสวนเผือก ว้าว คนที่คุณก็รู้ว่าใครนะครับ ไปที่สถานีอวกาศเพื่อตามหาเจ้าของสวนเผือกกันนะฮะ นักเผือกนะครับ เราจะตามหานักเผือกกันนะฮะ ไปวับเฮลิคอปเตอร์
眼差し、風、
อ่ะกลับร่างก่อน
すべてがひらめきになるんだ。
อาร์ตี้นี้ไม่มีตัวเรานี่นะ ขอบคุณที่ช่วยสู้เมื่อกี้ครับเจ๊ แต่ผมจะเข้าทีมนะฮะ ไม่ใช่ ไม่ใช่สิ เราต้องเป็นตัวเอกเท่านั้น นี่ต้องเป็นเราสิที่ยืนอยู่ตรงนี้เนี่ย มาลงเข้าทีม ตีนี้ชายล้วนครับ ถึงเราอยากจะหาหญิงเข้าตีแค่ไหนแต่เราก็ไม่มีปัญญา
サボってる人は見当たらない。
ดูเหมือนจะไม่มีใครแอบอู้เลยหรือว่าเจ้าของสวนเผือกจะมาอยู่ที่นี่
まさかゴシッパーはここにはいないのか。
อ่า เฮอริเตอร์คลับของคุณเฮอร์ต้า แค่นอนหลับไปตื่นหนึ่งพอมาเปิดกลุ่มดูอ่ะข้อความก็ปาไปเก้าเก้าเก้าบวกข้อความแล้ว ยังนึกว่าสถานีอวกาศเกิดเรื่องขึ้นแล้วซะอีก กลุ่มนี้เป็นพื้นที่อิสระแบบนี้แหละ กลุ่มนี้ว่างเกินไปความสามารถที่แตกต่างของนักวิจัยจะไม่ใช่อุปสรรคของการสื่อสารทุกคนต่างสามารถแสดงความอยากรู้อยากเห็น อย่างตรงไปตรงมาเหมือนกับเด็กๆได้ นี่คือการปะทะกันของความคิดรูปแบบใหม่ ถือเป็นการสำรวจ ตรวจสอบการงานและชีวิตในปัจจุบันอย่างกล้าหาญหมายถึงเรื่องซุบซิบสินะ ข่าวลือของหัวหน้านักวิจัยแอตตาเริ่มแพร่กระจายไปทั่วแล้ว มีหนอนบ่อนไส้อยู่ในกลุ่มแฮะ ฮ่าฮ่าแล้วกลุ่มไหนบ้างล่ะที่ไม่มีหนอนบ่อนไส้วอสกลุ่มนี้วันๆไม่คิดจะทำงานกันเลยเหรอ ฉันไม่ได้อยู่บนสถานีอวกาศเดียวกันหรือไง ใครว่าไม่ทำงานล่ะ เราคุยกันแค่ไม่กี่คำ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเธอด้วยฮะ ฉันก็พูดแค่ไม่กี่คำ แล้วมันไปเกี่ยวอะไรกับเธอด้วย ใช่สิ เธอมันดีเลิศ เธอมัน number one ยอดเยี่ยมที่สุด งั้นฉันไปดีกว่า ใครน่ะ บินเหรอ อะไร อ่ะไอเชอรี่สีม่วงใช่ไหม
噂が広まり始めている。
ข่าวลือเริ่มแพร่กระจายไปทั่วแล้ว
まずは周辺で情報収集しよう。
เราอยู่ในที่เก็บข้อมูลแถวๆนี้ก่อนก็แล้วกัน ชึบ มาเก็บ โน้ตของนักวิจัย ฟังนะฮะ
ゴシッパーはゴシップが好きなだけで、
เจ้าของสวนเผือกสนใจแต่ข่าวซุบซิบ
その後ろに隠された秘密には興味がない。
แต่กลับไม่สนใจความลับที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง
その上、ヘイターグループはメンバーが少ないのに
กลุ่มเฮอริเตอร์
噂が広まるスピードが速すぎる。
ก็มีน้อยนะ แต่ข่าวกลับแพร่กระจายแล้วมาก
誰かが意図的に流しているに違いない。
แบบนี้จะต้องเป็นเพราะมีคนผลักดันอยู่เบื้องหลังแน่
うーん、グループチャットの人数と内容、
อืมดูจาก จำนวนคน
サブアカの自作自演？
กับเนื้อหาในกลุ่มแชทแล้ว
でもこんなことをする目的は何だろう。
หรือจะมีคน ใช้อะไร แอครองกุเรื่องขึ้นมา แต่จุดประสงค์ที่ทำแบบนั้นคืออะไรกันนะ ฟังใครได้บ้างเนี่ย อ่ะ ฟังฟังคู่นี้ ฟังคู่นี้เผลอๆตีที่นินทาเมื่อกี้ก็อยู่นี่นี่แหละ
それでゴシッパーからのネタはある？所長は本当に横領してるの？告発した人は誰？
เอ่อ ไหนเหลามาสิ <laughs> ไหนเหลามาสิ เจ้าของสวนเผือก มีข้อมูล อะไร มีข้อมูลวงในดีๆอะไรไหม หัวหน้านักวิจัยแอบทำทุจริตจริงๆเหรอ ใครเป็นคนแจ้งเรื่องนี้น่ะ
あれ、君今日は休みじゃなかったっけ？
ว่าวันนี้เธอ ไม่ได้หยุดเหรอ
スマホで見て急いできたの。
ฉันรู้เรื่องตอน
休みよりもスキャンダルの方がよっぽど重要じゃない。
ถ่ายโทรศัพท์อยู่ก็เลยรีบมาที่นี่นี่แหละ วันหยุดนี่มันไม่สำคัญเท่าเรื่องซุบซิบหรอก
ずっとここで待ってたけど、ゴシッパーは来なかったよ。
เสียดายที่เช้านี้ฉันยัง
帰って続報を待ったらどう？
ไม่ได้เจอเจ้าของสวนเผือกเลยนะสิ แถมถ้ายังไงเธอไม่พักผ่อน แล้วรอฟังข่าวดีไหม
それもそうね。
ก็ดีนะ กลับไปนอนดีกว่า <laughs> สุดท้ายก็คือโดนเพื่อนกล่อมให้กลับไปนอนนะ อันนี้ฟังไม่ได้ เอาแท็บเล็ตไปขาย นี่ฟังได้ คู่นี้นะคู่นี้ฟังไม่ได้ งั้นฟังคู่นี้คู่นี้คู่สุดท้ายแล้วมั้ง อันนี้คุณหมอนี่นะ
どうしてまだここにいるんだ。過失の方から緊急手術の準備をしろって言われなかったのか。
ทำไมเธอยังอยู่ที่นี่ล่ะ แผนกเธอเรียกไปเตรียมตัวผ่าตัดฉุกเฉินไม่ใช่เหรอ
多分呼ばれてないと思うけど。
เหมือนจะไม่มีนะฉันเพิ่งจะ
ちょっと抜け出しただけなのに
แอบออกมาแป๊บเดียวเองคงไม่ไม่บังเอิญขนาดนั้นหรอกมั้ง
そんな偶然あるわけ。
にふんまえにメッセージが一斉送信されてきたんだ。
สองนาทีก่อนฉันเพิ่งได้รับข้อความจากกลุ่ม
特殊解析室で事故が起きて
มีคนติดอยู่ในห้อง
閉じ込められた人がいるらしい。
แลบวิเคราะห์พิเศษ ตอนนี้แผนกรักษาความปลอดภัย
入り口はもう防衛課によって封鎖されているそうだ。
เลยปิดทางเข้าทั้งหมดแล้ว
特殊解析室？
ห้องแลบวิเคราะห์พิเศษ
じゃあ
ถ้างั้น
ゴシッパーのパメラもまさか。
พาเมล่าเออเจ้าของสวนเผือกคงไม่ได้นี่เจอพาเมล่าแล้ว
おそらくな。
เป็นไปไม่ได้มิน่า
道理でこんな時間になっても彼女がサボっている姿を見かけなかったのか。
มิน่าเวลามันถึงไม่เห็นเธอเวลานี้ ถึงไม่เห็นเธอพาเมล่านะ ตกลงนางชื่อพาเมล่านะ โอเค เราต้องไปหานางกันว่านางติดอยู่ไหน คุณเจ้าหน้าที่อยากถามว่าแม่นางอยู่ไหนครับ เจ้าเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
特殊解析室付近の通路は封鎖されています。
ทางเดินบริเวณห้องแลบวิเคราะห์พิเศษถูกปิดกั้น
関係者以外は近寄らないでください。
ผู้ไม่เกี่ยวข้อง โปรดอย่าเข้าใกล้ ฉันจะผ่านเข้าไปได้ไหม
事故が発生してこの先は非常に危険な状態です。
ที่นั่นมีเหตุฉุกเฉินขึ้น ตอนนี้อันตรายมาก
しかし
แต่ว่า
君たちのことはアーランさんから聞いています。
ฉันได้ยิน ลูกพี่อเลนเคยพูดถึงนายถ้านายยืนยันว่าจะไป
どうしても行きたいのなら
ฉันก็คงพูดได้แค่ว่าระวังตัวด้วยแล้วกัน
気をつけてください。
โอเค ขอบคุณมากครับสหาย ว้าว เป็นกองทัพที่หลงเหลือ สามสี่เลยเหรอ ใหญ่อยู่นะ แอบโหดอยู่ แอบโหดอยู่ แต่ตีเราสามสี่ฮะ แต่แต่เดี๋ยวขอดูก่อนว่า อะไรไปบ้าง ไฟฟ้าตีน้ำแข็งนะฮะ มาไฟฟ้าตีน้ำแข็ง เอาลมออก มาอาเจมานี่ โอเคนะ ผมน่าจะจัดทีมประมาณนี้แหละ มา เริ่มท้าทายได้ มันจะยากสักแค่ไหนกันเชียว อ๋อ ข้างในเหมือนเป็นพื้นที่แปลกๆเนาะ มาเรามาหาตามหาเจ้าของสวนผักกันดีกว่า ไหนเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
あなたは
นายคือเพื่อนของลูกพี่
アーランさんのご友人の方。
อาเลน เกิดอะไรขึ้นเหรอ พาเมล่าอยู่ที่นั่นด้วยไหม
パメ。
พาเมล่า ฉันขอดูก่อนในรายชื่อพนักงาน
リストを確認します。
กู้ภัยก็มีชื่อของคนคนนี้อยู่จริงๆด้วย
はい、確かに彼女の名前があります。アーランさんから調査を依頼されたんですか。
ลูกพี่อาเลนขอให้นายช่วยตรวจสอบเหรอเยี่ยมเลยเพราะฉันบังเอิญเจออะไรใหม่ๆเข้าพอดี
よかった。ちょうど新たに確認されたことがありまして。
เจออะไรว่าบอสเหรอ
見えますか、
เห็นไหมร่องรอยนี้ดูเหมือนข่าวลือ
この痕跡。どうやらステーションに
ที่บอกว่าสถานีอวกาศมีแฟกเมนตัมปรากฏ
劣化化の兆候があるという噂は本当のようです。
อยู่คงไม่ใช่ข่าวโคมลอยสินะ
原因なんて俺には関係ない。
แต่เพราะอะไรฉันก็ไม่สนหรอก
知ってるのは
ฉันรู้แค่ว่ามอนสเตอร์ทำลายแหล่งพลังงานของที่นี่ไปแล้ว
モンスターがここの電源設備を破壊したってことだけだ。それでエレベーターが止まってしまって、
ตอนนี้ลิฟต์ใช้งานไม่ได้คนที่ติดอยู่ข้างล่างก็เลยขึ้นมาข้างบนไม่ได้แล้ว
下のやつらが上がってこられなくなって。
แล้วทำไมพวกนายไม่ลงไปล่ะ ฉันช่วยอะไรได้บ้าง
そうですね。
บางทีนายอาจช่วยพวกเราเปิดใช้งานลิฟต์
中央エレベーターの再起動を手伝ってもらえませんか。
ส่วนกลางได้
収容部分には予備電源がたくさんある。
พลังงานสำรองใน
俺の記憶が正しければ、
อะไร สโตโซนยังมีอีกเยอะ
確かこの向かいにあるはずだ。
ถ้าจำไม่ผิดมันอยู่ตรงข้ามนี่เอง
電力供給が回復すれば、
ถ้าจ่ายไฟได้อีกครั้งเราก็สามารถเปิดใช้งานลิฟต์
エレベーターを起動して下の人たちを助けに行けるようになります。
แล้วช่วยคนได้ โอเคมา เราจะไปตีมันกัน เอาอันใกล้ๆก่อนได้ไหมเอาอันใกล้ๆก่อน ตรงนี้แหละ โอเค เดี๋ยวแป๊บนะ ขอแป๊บนึงขอเช็คก่อน โอเค อัดไว้ปกติดี ลุย มา ได้รับไอเทม พลังงานสำรอง คือพลังงานสำรองนี่หยิบมาเป็นแบตเตอรี่เลยนะ อุ้ย <laughs> เกือบตกใจ แม่ง
支援 開始いたします。
jump scare ตัวเองนะฮะ มาตี
おや？
อีเนี่ยทีเดียวแตก
盛り上がってるじゃん。乗ってる？
อืม เป็นไงล่ะ
怖くないよ。それ！
ตีธรรมดาแล้วกัน พวกนี้ไม่แพ้ไฟอ่ะ อ่ะ ตีกระจาย เอื้อ โดนไปหนึ่งนัดเต็มๆ อีเนี่ย ฉันคิดผิดหรือเปล่าที่ไม่เอาตัวฮิวเข้ามาในทีมเนี่ย
自分の意志で結末にたどり着いてみせる。
ฉันใช้แค่ตัวตีอย่างนี้ฉันจะผ่านด่านนี้ได้ไหมเออ มา อีเนี่ย <laughs> ผ่า กลางกระบาล มา
おや？
こっからが本番だよ。
มาอันนี้ดีกว่า
敵データ収集か捕獲マーク起動。愉快な反撃の時間です。
ไหนดูซิทำอะไรได้บ้าง แข่งทั้งตี้
こっからが本番だよ。
มา
もっと。
อือเรียบร้อย ตีหนึ่งที อีกหนึ่งที โอเค
敵ターゲットをまだ立ち上がりますか？
อุ้ยแรงจังอะ ตัวละครพวกนี้มันเวลน้อยใช่ปะถ้าผมจะไม่ผิดอะ ผมไม่ได้อัพ
作戦報告書は後ほどお送りします。
ตัวละครที่เอามารวมตีนี้แน่ ตัวละครมันเลยเห็นแล้วรู้สึกบางๆแปลกๆ อ่าไม่น่าไฟใหญ่น่าจะต้องมีคนตุยเย่แน่เลย อีเนี่ย สะกิดหลัง ก็ตีธรรมดาพวกนี้ไปก่อน มานี่แหละ
乗ってる？
うん、怖くないよ。
ไม่ได้ใช้เจเลยอะ
それ！
มาอันนี้แหละ ได้ตายหมด โอเคสิ้นสุด เอ้า ไปไหนอะ ตัวข้างหน้านี่หายไปไหนอะมันต้องมีตัวหนึ่งไม่ใช่เหรออ๋ออยู่นี่อยู่นี่ อุ้ยอุ้ยช็อตแม่ง <laughs> ช็อตแม่งเลย อือแช่แข็งไปซะ แตกไปซะ
おや？
こっからが本番だよ。
มาอืมเอาไฟเผาไป
即戦即決といこう。
ไม่ตุยด้วย โอ้ย โดนอีกแล้ว
まだ立ち上がりますか？
อีเนี่ย ยิงส่วนไปนัดหนึ่ง ไหนอ๋อเราเอาพลังงานสำรองเฉยๆ เคได้รับไอเทม มา ไม่มีแต้มเหลือแล้วจะกดฮิวซะหน่อย จะรอดไหม เรามาดูกันนะ quest นี้เราจะรอดไหม โอเคลงไปข้างล่างกัน มาไปหยิบแบตเตอรี่มาแล้ว
どうですか？予備電源はありましたか？
เป็นยังไงเจอพลังงานสำรองไหมตอนแรกก็นึกว่าเป็นสวิตช์อะเออแต่พอไปดูมันเป็นแบตเตอรี่เป็นก้อนๆเลย มาส่งมอบ
ああ、あなたがいてくれてよかった。
โอ้ฟังดู โอ้ดีนะเนี่ย
これでもう大丈夫です。
ที่มีนายอยู่ตอนนี้ก็พอแล้วเดี๋ยวฉันจะไปทดสอบลิฟต์ดูหน่อย
エレベーターを調整するのでしばらくお待ちください。よし。
เอาละตอนนี้นายลงไปข้างล่างได้แล้วระวังตัวด้วยนะเอ้าพวกมึงไม่มาด้วยกันนะ
これでもう下に行けます。気をつけてください。
อะไรอีกแล้วเนี่ยแม่งโยนงาน ไอ้พวกนี้ ไปไปชั้นหนึ่ง ว้าวเพิ่งเคยใช้ลิฟต์ของไอเกมนี้ครั้งแรกนะเนี่ย เอ้าทำไมไม่ได้เข้าไปในลิฟต์อ่ะ
助けてくれ、誰か助けてくれ。
ช่วยด้วยช่วยด้วยเดี๋ยวนะลิฟต์มาแล้ว
エレベーターが来たぞ。
แล้วดูตัวละครนี้
そのパメラが私たちとはぐれちゃったんです。
เออไพเมล่าหายตัวไป
でも向こうには恐ろしいモンスターがいるから
ทางนั้นมี monster น่ากลัวอยู่พวกเราเลยไม่กล้าเข้าไปหา
彼女を探しに行けなくて。お願いします。彼女を助けてください。
นายรีบเข้าไปช่วยพาเมล่าเถอะ
私たちは
พวกเราขึ้นลิฟต์กลับ
自分でエレベーターに乗って帰りますから。
กันเอง ก็ได้
頼む。
ขอร้องละ ตกลงปลอดภัยจริงๆเนี่ยมอนแม่งยังอยู่ทุกที่เลยที่เนี่ย ฉันมาช่วยแล้วไพเมล่า อ่า มาตีแม่ง นี่ยิงระยะไกล
支援開始いたします。
อะไรวะฮะ ฮะเอานี่ไปกิน
捕獲マーク起動。愉快な反撃の時間です。
อันติสามชุดนี่เนี่ย อี
ルールは破るためにある。
เอ้า
星々よ、開拓者たちに真なる祝福
โคตรเปลือง เปลือง skill มากพวกมึงเนี่ย
反抗、陽動、
ใช้ skill กันโคตรสิ้นเปลืองเลย
霊
คุ้มอ่ะใช้คุ้มแหละ ตีธรรมดายกแก๊งเลย
を。おや？
ดีนะแรงกว่า
作戦報告書は後ほどお送りします。
อ๋อ ไม่ใช่ตัวสุดท้ายเออเจอ เจอแล้วเจอแล้วอู้เจอตัวสูงมาก พาเมล่านักทุบติ๊บนะฮะ
うっしゃ、死ぬかと思った。あ、あんた来るのが遅すぎるよ。
ตะเถียนตกกระไดตกใจหมดเลยนายมาได้สักทีนะ เธอคือเจ้าของสวนเผือก ใช่แล้ว
そう、
ฉันคือ
あたしがあんたが探してたゴシッパーよ。
คนที่นายตามหายังไงล่ะไพเมล่านะ รู้ด้วยเหรอว่า ฉันจะมาหาเธอ
そりゃそうよ。
แง่สิ
あんたが来るのも知ってたし、
ไม่ใช่แค่รู้ว่านายมาหรอกฉันยังรู้ด้วยว่านายตามหาฉันทำไม
何の用で私を探してるのかも知ってる。
ฉันมาเพื่อถามอะไรหน่อยนะพาเจ๊แกหนีออกไปก่อนไหม อ่า
ヘイターグループにいる
นายอยากรู้ใช่ไหมว่า
おしゃべり茶の正体を知りたいんでしょ？
ริชาร์ดผู้รอบรู้ ในกลุ่ม เฮอริเตอร์คือใครเฮอริเตอร์ รู้ได้ยังไง
こんなことすら知らなかったらゴシッパーになんかしたるでしょ。
ถ้าเรื่องแค่นี้ฉันยังไม่รู้ก็เสียชื่อเจ้าของสวนเผือกหมดนะสิว่าไหม
あたしは商人よ。
ฉันเป็นนักธุรกิจนักธุรกิจ
商人には商人のルールがある。
ก็มีกฎของตัวเองถ้านายอยากได้ข้อมูล
情報が欲しいのなら相応の代価を支払ってもらうからね。
นาย ก็ต้อง มีการแลกเปลี่ยนคือ ผมมาช่วยเจ๊ไม่ได้เหรอ ก็แลกเปลี่ยนอันนี้ไม่ได้เหรอ ที่ฉันมาช่วยเธอยังไม่พออีกเหรอ ถ้างั้นมันเท่าไหร่กัน อ่าผมจะไม่เซาซีเรื่องนี้กันนะ
安心して。
วางใจเถอะนักธุรกิจอย่างเรา
商人は筋を通さなきゃいけないものだし、
ยึดถือเรื่องความยุติธรรม
無理難題を押し付けるつもりはないよ。
และฉันก็จะทำให้นายลำบากใจได้ยังไงกัน
私はね、
ปกติฉันไม่ได้มีงานอดิเรกอะไรหรอก
普段は噂話とかで盛り上がるくらいしか趣味がなくて、
แต่ชอบฟังเรื่องซุบซิบ
あとはそのか
อ่า
科学者とかを推したりしてるの。
ซุบซิบโน่นนี่นั่นแล้วก็ เคารพเลื่อมใสนัก วิทยาศาสตร์คนหนึ่ง
そこでなんだけど、
อีกอย่าง
あんたは星級列車の人たちと一緒に行動してるんでしょ？
ฉันได้ยินมาว่านายกับพวก Astral Express เคยต่อสู้กับ monster ด้วยกันสินะ
その話を思い出して
ช่างบังเอิญซะจริงส่วนฉันก็ชอบพี่ฮิเมโกะ
ちょうどいいって考えたの。私はね、
ที่ทั้งสวยและฉลาดคนนั้นมากเลยล่ะ
姫子姉様みたいな知恵と美貌を兼ね備えた優雅で優しい
ช่างเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่สง่างาม แล้วก็อ่อนโยนอยู่เสมอเลย
科学だから、姫子姉様の写真をちょうだい。
เพราะงั้นนายช่วยฉันถ่ายรูปพี่ฮิเมโกะ
正面からの笑顔を高画質で撮ってきてほしいの。
แบบ ความละเอียดสูง หน้าตรง และกำลังยิ้มให้หน่อยสิ
双方からひゃくまんボルトの魅力を
ขอเป็นรอยยิ้ม
放ち、
ที่
私のハートをビリビリさせるようなあの笑顔
ปล่อย กระแสไฟฟ้า แสนโวลต์ออกมา
を。
จากดวงตาชนิดที่สามารถสะกด อ่าจดอะจนช็อต ไปได้เลยนะ ขอแบบธรรมดามาหน่อยไม่ได้เหรอ ไม่เคยได้ยิน คำขอที่เป็นแบบนี้มาก่อนเลย ก็ได้ก็ได้ ก็ได้ก็ได้ แต่มันเสี่ยงตายชัดๆเลย
そうこなくちゃ。
ฉันชื่นชมหนุ่มน้อยใจกล้า
あたし、あんたみたいに若くて才能と勇気がある人が好きなの。超絶美しくてしびれるような姫子姉様の写真と
มากความสามารถแบบนายเนี่ยแหละ ภาพใบหน้าของพี่ฮิเมโกะ แบบ
おしゃべり茶のヒントを交換しましょう。
สวยสะกด จิต อะฮะ อ่าเจิดจ้าละละ ละลามตา หนึ่งใน หนึ่งใบแลกกับความลับ กรุ๊ป อ่า กรุบกริบของ ริชาร์ดผู้รอบรู้
写真を撮ったらメッセージを送ってちょうだい。
ถ้าได้รูปมานายก็แค่ส่ง
物の引き渡しは同時に行わなきゃ。
ข้อความมาบอกฉันก็พอ ยื่นหมูยื่นแมว
取引は常に公平でないとね。
ไงล่ะ ฉันทำธุรกิจอย่างเป็นธรรมเสมอ ไปท้าทายสำเร็จนะครับ ออกดีครับรออะไร